สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้ทำเมนูไข่นะคะ ชื่อว่าไข่น้ำทำง่ายที่สุด แล้วก็ไม่มีเครื่องปรุงอะไรมากนะมีแต่ไข่ นะคะทำเป็นไข่น้ำถ้าบ้านเราแบบแกงจืดไข่นะนะ ใส่ใบเนี้ยใบไอ้ ขึ้นช่ายให้มันหอมๆแล้วก็ใส่หอมใหญ่หน่อยนึง นะเดี๋ยวก็ไปที่ครัวร้อนตามมาเลย ไปเจียวไข่ก่อนนะเจียวไข่ให้แตกก่อนอ่ะ ทำง่ายๆวันนี้ ไข่นี่ล้างก่อนนะคะ นี่จี้เพ็กล้างแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเนี่ย เอาสักสี่ใบพอ อืมได้สักถ้วย
ผิวขาวนิดนึงนะครับ
หนึ่งช้อนให้มันหอม
ตีเบาๆนะของจี้เพ็ก
ตีเบาๆ
ไฟแรงมาก
ไฟนี่ไฟก็เริ่มให้เบาแล้ว
นะ เราไฟแรงก็ฟูได้นะไม่ต้องตั้งตั้งแต่ไฟเบาๆนะ นี่เขาเขานิยมทอดไข่เจียวแบบ
ไฟไฟเบาๆอืมตั้ง
น้ำมันไม่ร้อนอ่ะ นี่ของเรานี่ของเราน้ำมันร้อนก็ฟูได้นะ <laughs> ลูกลองแล้วว่าไข่ไข่แบบตั้งน้ำมันไม่ร้อนอ่ะ กินแล้วมันด้านด้านอ่ะ
ไม่ลอยนะ
ไม่ลอย
เป็นด้านเลย
เดี๋ยวพี่เท่งหั่นเลยหั่นหั่นในกระทะไว้เลยนะ
อืม
อืม
เอ
ได้ได้
ใส่ถ้วยไว้เนี่ยทำแบบง่ายๆนะ แก๊สมันลอยมาก ร้อนเร็วแก๊สแก๊สนี่นั่นนะแป๊บเดียว
เกือบไหม้
เกือบไหม้ รสดีก็หมดแล้วแต่ว่า
ใครมี ซุปก้อนก็ใส่ซุปก้อนนะ วันนี้จี้เพ็กไม่มีอะไรเลยนะ
ใส่ใส่หอมใหญ่เลยนะคะ ของจี้เพ็กใส่หอมใหญ่นะให้น้ำให้น้ำทำเป็นน้ำซุปให้ไม่ได้หวานเนี่ย นี่หอมใหญ่ อืมไอ้นี่ลืมไม่ได้นี่เกลือ ใส่เกลือนิดนึง ครึ่งช้อนนะ
เนื้อเนื้อก็ไม่มีนะครับวันนี้
ฮะ
เนื้อก็ไม่มีนะวันนี้นะ
เออกินเนี่ยประหยัดประหยัดไม่ใช่ประหยัดมันไม่พอดีไม่ได้หมูอะไรก็ไม่มีมัน ไข่เลยใส่ไข่เลย ใส่ไข่ลงไปเลยไข่น้ำลงตุ้งติงตุ้งติงเลย ทำง่ายๆกินง่ายๆใส่ชูรสไปนิดนึงนะคะ เอาใส่เลย ใส่ลงไปเลย
ตอนตอนนั้นก็หนุ่มทำไม่มีเครื่องปรุงอะไรนะก็หนุ่มใส่อะไรรู้ไหม เอาเครื่องมาม่าใส่
อร่อยดีไงนะ
อร่อยดีจริง
เออเข้าท่าเว้ยหนุ่ม
เออ ฉีกฉีกเครื่องมาม่าใส่เลย
มื้อนี้ประหยัดไข่สี่ลูก ไข่ยี่สิบห้าบาท หอมใหญ่มันเหลืออยู่นิดนึงหอมใหญ่เหลือนะวันก่อนเราซื้อมายำ ซื้อผักนี่มาห้าบาทต้นขึ้นช่ายมาต้นหนึ่งเมื่อเช้า ห้าบาทนี่ อันนี้มันไม่ถึงสามสิบบาท นี่กินข้าวด้วยโกหนุ่มสองคนทำ สบายสบาย เนี่ยใส่นี่ลงไป ใส่กระเทียมเจียวสักหน่อย อืมกระเทียมเจียวเนี่ย เดี๋ยวเยอะๆ เสร็จเลยนะคะ อืมตามมา ไข่น้ำคือไข่แกงจืดนะไก่ต้มไข่ต้มจืด บ้านเราเรียกว่าเขาเรียกว่าภาษากลางเรียกไข่น้ำแต่คนภูเก็ตเรียกว่า แกงจืดก้อยนะ อันนี้ก็ทำทำการชิมนะ
นี่ใครมีหมูสับก็ใส่หมูสับ
อืมวันนี้กินแบบง่ายๆนะ
นี่เราไม่มีอะไรเลยนะวันนี้นะ
บอกมีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย อืม เอานี้ก็ร่อยอ่ะ ทำนี้กินร่อยอ่ะ กินแต่หมูกับเบื่อ อันนี้ก็ลอยนี่วันนี้ทำหมูฮ้องนะคะพี่เพ็กวันนี้เขาสั่งหมูฮ้อง เนี่ยหมูฮ้องอร่อย เนี่ยวันนี้จี้เพ็กทำหมูฮ้องทั้งวัน ถึงเวลามันก็มีน้อยอยากจะกินข้าวเลยทำทำไข่น้ำมากินข้าวนะทำง่ายๆกับข้าววันนี้ไม่มีอะไรจะกินละ นะทำเปิดทำได้จะเซฟเวลาขึ้นมาเพราะเราทำหมูฮ้องให้เขาทั้งวันในนี้เนี่ยอร่อยนะคะหมูฮ้อง ทำตามออเดอร์ถ้าใครจะสั่งก็ทำตามออเดอร์นะคะ พอกินได้นะคะดีกว่าทำเอง หนึ่งกิโล อร่อยมาก ทำง่ายๆนะกับข้าวแบบง่ายๆ กินดี
กับข้าวเด็กหอนะ
อืม กินดีทำง่ายๆกินดี ทุนเวลาเวลาไม่มีทำง่ายๆ อืม กินดีกินดี อันนี้มันก็อร่อยนะ ใส่ใส่หอมใหญ่เข้าไปมันหวานทำให้น้ำแกงมันหวานด้วยนะอร่อยนะ เนี่ยชวนกินน่ะ ทำแบบไข่ง่ายๆไข่น้ำง่ายๆ จากคลิปนี้มันไม่ใช่ ทำตามได้นะเป็น เป็นเมนูของเด็กๆมีแกงสักอย่างแกงจืดไข่สักถ้วยเขาเรียกแกงจืดไข่บ้านเรานะบางทางภาคกลางเรียกไข่น้ำ
ไข่น้ำแกงจืดไข่น้ำ
เออแกงจืดไข่น้ำ นะทำตามได้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่ไปขอฝากช่องด้วยกดกดไลค์กดแชร์ subscribe ที่ไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากสินค้าเนี่ยของคุณหนุ่มก็มีขายเครื่องแกงเผ็ดทุกชนิดเลย ตั้งแต่แกงส้มแกงกะทิแกงเขียวหวานแกงไตปลา แกงคั่วพริกสดนะมีทุกอย่างและกะปิอร่อยกะปิหอม กุ้งแห้ง น้ำตาลดอกมะพร้าว
กุ้งแห้งสวยมากนะช่วงนี้
อืม สวยมากจริงๆนะน้ำตาลดอกมะพร้าวซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวจันแสง นะมีครบหมดนะมีหุ้น
มีหุ้นมีซัวมีฮกเกี้ยน
อืมของจี้เพ็กก็มีน้ำชุบคั่วไตปลาแห้งเคยเจี้ยนเหมือนเดิม
หมูฮ้อง
หมูฮ้อง นะ
นะ
สั่งได้
อยากกินก็สั่งมา
ขอบคุณ ขอบคุณเอ่อลูกค้าทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย